ตอนนี้เรากินได้สักพักแล้วเดี๋ยวมาดูสภาพกัน ไหวไหมคะ
ไหวเลยไหวเลย
แต่ตาดูใสๆนะ
เลี้ยวตาหวาน
อ๋อตาหวาน
สั่งเพิ่มก่อนหนึ่ง
power
เฮ้ยกูกินได้
Are you okay
กินได้โอเค โอเคเลยแหละ
มันกินได้เหรอ
รอหนึ่งเออ สั่งมา
หมดแล้วหมดแล้ว
สามลิตร
กูไอหมดแล้ว หมดแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวสั่งนู้นเดี๋ยวสั่งนู้น
ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ทำไมถึงดีแล้วล่ะ
ก็ก็จะเปลืองไงเปลืองเงินไง
เบียร์เบียร์ เบียร์มีปะ
เป็นขวดว่ะ
เรียวเรียวเขาหมดแล้ว พี่เบียร์เป็นขวด เอามาสองขวด
สองขวดไหวไหม
สั่งเรื่อย
แล้วแฟนไปไหน
ๆ มาแล้ว
เหมือนผอมลงเลย ไหวไหมรู้สึกไงบ้างตอนนี้ แข็งแรงมาก เป่าเราเป่าเราเป่าเรา
ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ยังไหว
ได้ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
สบายมาก
คิดว่าเพื่อนเป็นไง
นู่นไงเฟิร์นเฟิร์นเดี๋ยวเฟิร์นมา
ไหว
วันนี้ไปส่งเพื่อนด้วยนะ
ที่โลตัส
ดูสภาพเพื่อนมาก่อน เมื่อกี้กินโชว์ซะด้วยหมดแก้วไปแล้ว
ตูมาโต
หมดไปเลย
หมดเลย มึงหมดเลย หมดเลยตูหมด หมดเลย
เปล่าเนี่ย แข็งอ่ะน้ำแข็งอ่ะ
เอาโดนัทมาไปเยอะแยะ
ไม่หมดไววะ
น่ะไม่ไหวไง
มันมันไม่ถ่ายเนี่ย
ขายโย
อ่า ตู่ยังไม่หมด tower เลย เอามาเดี๋ยวให้สาวสวยเติมให้
เออ
เออเติมน้องเติมเบียร์ให้เฮียหน่อย
เอา เติมเยอะๆหน่อย
เติมเบียร์ให้เฮียหน่อย
ลงมา นี่
อะไรนะอีกทีดิ เติมมีแต่แก้วเปล่า นู่นนู่นใน tower ยังไม่หมดเฮียจะกินให้หมด สาวสวยหุ่นดี
ตู้มันอ่อนตู้มันอ่อนชมไม่ไม่
ยอมเหรอ เดี๋ยวให้สาวสวย ลินให้ ใส่หัวไหม
ช่วยตัวเองได้
ช่วยตัวเอง
เฮ้ ยพลังพลังไปไหนมาคะ
ฝากใครบ้างเนี่ย
มึงหวังโบนัสใช่ไหมที่มึงซื้อขนาดเนี้ย
ฝากของฝาก
มึงหวังโบนัสใช่ไหมเฮียเติมหน่อยดิหมดแล้วส้มตรงส้มตำอะไรยังไม่มาได้ได้กินแค่นี้คงได้กินแค่นี้
ขายได้ตุ
เป็นไงบ้างเฮีย
ไหว
ไหวเหรอ
ไหวดิ
ยังไม่หมดเลยเติมไม่เฮียหน่อยดีอย่าไอพ่อง
เดี๋ยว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 เปลืองเปลือง
อ้าวทำไมพูดอย่างเงี้ย
เติมแก้วนี้เนี่ยเติมแก้วที่เติมแล้วกิน ไม่ได้เติมแล้ว
นี่ ไปเติมให้เติมให้
กินไข่ ไม่ต้องน้ำแข็งนิดนิดเดียวพอ
<laughs> ซ้ำก็นิ่งแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย
เออ
เย็นเหรอ
คืออะไรพี่สามร้อน
ชมเบียร์เปล่า
กินอะไรก็ได้
กินเปล่า
กินแล้วไปกับกู
เออไปชมกินแล้วปั่นก่อน
เพราะเดี๋ยวต้องอุ้มเฮียไปส่ง
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ที่โลตัส
เดี๋ยวให้ขี่หลัง
พี่ต้อง
โอ้โหผอมลงเยอะเลยเนี่ย
อย่า
เห็นไหมเป็นผลกรรมที่แฟนมึงชอบว่ากูว่าอ้วน
อีอ้วน
ด่าใครวะ
ด่าแฟนตัวเอง
อย่ารบกวนเวลาเฮีย
ฮะไอ้ไอ้พูดเลยนะ
อย่าอ้วน
อ๋อไม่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 ได้ยินเลยไม่ได้ยินอะไรแล้ว
อ้วนเออ
ทำไมอ่ะ
ตึงแล้วหูตึงแล้ว
ยังไม่ได้กินแทนหนึ่งเลยนะเมื่อกี้
สัตว์ลงมาแดกเองเลยหนึ่งไอ้เหี้ย
หนึ่งเพื่อนมึงไม่ใจเลยอ่ะ เพื่อนรักมึงอ่ะ ดูดิ
เออ พอละมึงก็รู้หนึ่ง
กูกูแถมให้ เมื่อเมื่อเมื่อกี้ก็แถมแล้ว แถมไปแก้ว
ยังกินเท่ากูอยู่ยังกินเท่ากูอยู่ตอนนี้
เท่ามึงเหรอ
ถ้าสมุดแก้วนี้คือสมุดแก้วนี้คือเท่า
ไม่น้ำแข็งกูอะไม่เท่ามึง น้ำแข็งกูอะไม่เท่ามึง
มึงกินเบียร์ไว้ที่น้ำแข็งไงเป็นแก้ววัดเป็นแก้ว
กูต้องพูด
วัดเป็นแก้ว
คิดว่าไงบ้างคะที่เพื่อนแบบว่าใจมากกินขนาดนี้
เยี่ยมเนี่ย
น้ำน้ำแข็ง เออ เออ เอา เอา เอาก็เออ
เติมด้วยเติมด้วย
เออ แดกน้ำแข็งแทนเบียร์แล้ว
เติมเบียร์ให้เฮียหน่อย
ร้อนกูร้อน
เพื่อ ไอ้หนึ่งเพื่อกูแก้วที่สองสำหรับมึง
คนหนึ่งเลื้อนไปแล้วค่ะ แต่วันนี้คุณแม่มารับที่โลตัส หมดไปแล้ว นี่ก็หมดไปแล้ว แต่คนนี้เพิ่งมาถึง นางแดกเงียบเลย
ชมชม
สรุปว่าตู่ตู่สายแข็งไหม
แค่นี้นะ
ฮะ
วันดี
เอาบัตรมาแต่ไม่ได้กดตังค์.